อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง เฮ้ยอุ้ยบล็อกพอดีเลยทุกคน ไม่ต้องห่วงฮะเราพุ่งแรงพุ่งแรงถึงแน่นอน มีเพื่อนบล็อกให้ด้วย สวยเกี่ยวไม่โดน ถูกต้องครับแบบนี้อ้าว สวัสดีชาว Dead by ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาเล่นเป็นผู้รอดชีวิต perk แรกที่ผมเอาไปครับเอาชนะตอนที่เราบาดเจ็บเนี่ยเราจะวิ่งไวใช่ไหมครับตัวนี้จะทำให้เราวิ่งไวเพิ่มขึ้นไปอีกสองวินาทีพกมา combo กับตัวนี้ครับเบรกนำโชคเมื่อบาดเจ็บแล้วเนี่ยเราจะไม่มีรอยขีดข่วนแล้วก็จะไม่ทิ้งกองเลือดไว้ด้วยพอเราโดนตีเราวิ่งไวนานขึ้นใช่ไหมครับเราก็สามารถฉีกแล้วก็เอา object ต่างๆใน map บังได้เนาะจังหวะนี้แหละครับฆาตกรอาจจะหลงเราก็ได้โดยที่เราไม่ต้องจุกเลยแต่ว่าเราจะติดหมดกำลังเป็นเวลาสี่สิบวินาทีจาก perk เอาชนะส่วนเบรกนำโชคเนี่ยก็จะเสียชาร์จไปเช่นกันเราสามารถเติมชาร์จด้วยการไปรักษาผู้รอดชีวิตคนอื่นครับก็เลยเอา perk ตัวนี้มาด้วยสัมพันธ์อาทรมันจะทำให้ผู้รอดชีวิตที่บาดเจ็บอยู่เนี่ยมองเห็นเราครับแล้วเราก็จะสามารถรักษาผู้รอดชีวิตไวขึ้นด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอามาเล่นกับ perk ตัวนี้ด้วยครับเลิกฟ้าผ่าหลังจากที่เรารักษาผู้รอดชีวิตเสร็จแล้วเนี่ย perk นี้จะทำงานครับสามารถกดใช้งานได้ตอนที่เพื่อนรักษาเราอยู่หลังจากนั้นเราจะติดสถานะผุพังเป็นเวลาหกสิบวินาทีครับพอครบหกสิบวินาทีแล้วเราก็จะหายเจ็บทันทีเลยครับทุกคนโอเคที่พกมาก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า ไปครับ แหมโล่งเลยฮะด่านนี้ เขาจะหลงให้เราไหมนี่ เป็นหัวตะปูฮะ เดินริมแมปไปก่อนทุกคน ดูเหมือนจะเจอน้องเอด้านะฮะ เดี๋ยวเราปั่นเลย สบายแล้ว เราไม่ใช่คนแรก โอ้ นู่นไง อ๋อไม่ใช่ฮะไม่ใช่ เพื่อนน่าจะไปเก็บกล่องเนาะ เป็นงานอยู่ฮะแบบนี้ สบายสบาย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้า มายุ่งอะไรกับเรา โดนไปหนึ่งทีฮะเอากำแพงบังไป พุ่งแรง จังหวะนี้พุ่งแรงฮะ มีอะไรบังเอาบังให้หมด อ้าว ไปไหนแล้ว สงสัยไม่อยากตามเราแล้วฮะ แต่เหมือนปั่นทุกคนเลยนะ เออ ปั่นทุกคนเลยฮะเดินหาเราหรือเปล่า ไม่ธรรมดาฮะถือว่าได้ใช้เลยเนาะ perk เรา อ้าวเจอเพื่อนแล้ว ไม่ใช่ฮะ เพื่อนเปิดกล่องเฉย เอาแล้วฆาตกรไปไหนอะ อ่าโดนเป็นที่เรียบร้อยฮะ เจอเป็นน้องเชอริล เดี๋ยวเราไปปั่นเครื่องเราต่อดีกว่า กล่องอยู่นู้นเนาะ เอ้าจุกอยู่นี่ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เชอริวเขาปั่นได้เยอะนี่หว่าถ้าจำไม่ผิด นี่ไงชัดเจนฮะ เราเติมต่อเลยเนาะ สวยแล้วทุกคน เหมือนน้องเอด้าจะโดนเจอตัวนะ เขาถือกล่องอยู่ฮะ ถ้าน้องเอด้าล้มปุ๊บก็เบิร์กจะทำงานเลย โดนแล้วหนึ่งแผล ติดเป็นที่เรียบร้อยฮะหนึ่งเครื่อง เอา เออตรงไม้พอดีทุกคน ตรงไม้พอดีไล่เพื่อนด้วย เผื่อเขากลับมาอุ้มฮะ โอ้โห เบิร์กทำงานอีก โอ้โหโซเกียวฮะ เฮ้ยไม่กลับมาอุ้มว่ะ เดี๋ยวฮิวเลยทุกคนเราฮิวไวนี่หว่า ล้มเป็นที่เรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าพึ่งเฮ้ยนิดเดียว นิดเดียวโอ้โห เอาไป สวยละเพื่อนอยู่ฝั่งนู้นอีก งานหยาบแล้วทุกคน สวยเพราะเราเลยมะเนี่ย เฮ้ยเอาเอา เฮ้ย เรียบร้อยโอ้โห เกมเฉยเลย อันนี้เราทำเพื่อนสวยปะเนี่ย เราน่าจะฉีกออกไปทางนู้นฮะผมเดินวนเฉยเลย ยังไงน้องเฟิง เฮ้ยเขาอุ้มว่ะ ทันทันทัน มาเร็ว มาเร็วเฮ้ยวางไอ้นี่วาง โลภมากไอ้นี่โลภมากฮะ สวยสวยแตะแตะ ถูกต้องฮะ ถูกต้องแบบนี้ถูกต้องได้อยู่ทุกคน ลุกลุกลุก มาแล้วมาแล้วตามใคร ตามเราเปล่า ไม่ได้ตามเราฮะเดี๋ยวผมไปเก็บกล่องก่อน เฮ้ยไม่ต้องยุ่งไม่ต้องยุ่งขอแก้ตัวก่อน เมื่อกี้ต้องขออภัยเลย <laughs> อู้เกือบเละแล้วฮะ เอาเหมือนจะเละเหมือนเดิม แก้เลยฮะตรงบ้านเล็กนี่แหละ อ้าว อุ้มเฉยฮะ ผมกะว่าให้เขาวาร์ปมา เฮ้ย ไม่เฝ้าทุกคนไม่เฝ้า วิ่งด่วนๆนะ น่าจะได้อุ้มทันอยู่ ไอ้นี่โลภมากทุกคนไอ้นี่โลภมาก อย่าเพิ่งล้มเด้อ ขออุ้มก่อน เอาล้มไปแล้วหนึ่ง เอาลงลง ฮิวเลยไหมฮิวเลยไหมนี่นี่เราฮิวเราฮิวไว เร็วครับ ต้องทันสิครับ เอาไปแขวนตรงไหนวะน่ะ โอเคเสร็จแล้วนะฮะ แต่ทีนึง ถูกต้อง พอ ตอนนี้เราใช้ perk ของน้องทอรี่นะฮะทุกคน อะไรวะฟ้าผ่า <laughs> ชื่อ perk เนาะ เอ้า กล่องฮะ จังหวะนี้แหละทุกคน ขอแก้ตัวหน่อย แหมเมื่อกี้เราทำเสียไปหมดเลยเนาะ อ้าวเก็บเลยแล้วกัน เดี๋ยวรอก่อน ผมรอ perk ผมก่อนนิดนึงทุกคน เดี๋ยวค่อยหมุน พอเขา warp มาปุ๊บเราก็หายเจ็บทันทีเลยเนาะ เซอร์ไพรส์ฮะ เซอร์ไพรส์ อ้าวไม่อุ้มด้วย เอ้าลุยทุกคน อ้าวนี่มาเลย มาเลย ชัดเจน เรียบร้อยฮะ หายเจ็บ สวยฮะแบบนี้ ข้ามมาเลยเนาะ อ้าว แม่นซะด้วย หล่อครับ อ้าว อ้าว เฮ้ย เอาไปไหนแล้วอ่ะ หายไปเฉยเลยฮะ สงสัยห่วงเครื่อง ยังไม่ทันเจ็บเลย เครื่องเสียงดังฮะ ปั่นสองคนตรงนี้ ติดเป็นที่เรียบร้อย ต้องไปซ้ำตรงนู้นฮะ เครื่องสีเหลือง เออ หัวโล้นเหมือนกัน หัวโล้นเหมือนกัน รอดรอดรอด ตามน้องเอด้าเฉยเลยฮะ เครื่องเครื่องไม่เอาแล้วจังหวะนี้ สวยฮะ ติดเป็นที่เรียบร้อยฮะ โอ้ยังไม่จบกับน้องเอด้าเลย เพื่อนเปิดประตูแล้วฝั่งไหนเอ่ย เอาเปิดสองคนเลย เดี๋ยวเราต้องบังฮะ แต่เพื่อนอยู่ไหนก่อน นี่ไงหึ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 งอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง เฮ้ย อุ้ยบล็อกพอดีเลยทุกคน ไม่ต้องห่วงฮะ เราพุ่งแรง พุ่งแรงถึงแน่นอน มีเพื่อนบล็อกให้ด้วย สวยเกี่ยวไม่โดน ถูกต้องครับแบบนี้ อ้าว <laughs> โอ้ไปเฉยเลย โอ้ขออภัย ได้ด่านเจ๊ตายฮะ สวยอยู่ มีต้นมงต้นไม้ โดนตีปุ๊บเราก็เอาพวกนี้แหละบัง สวัสดีครับ ดูอะไร ปั่นเลยรุ่นใหญ่ เฮ้ยเฮ้ย เอ้า หนึ่งแผลฮะ แบบรวดเร็ว เหมือนจะมีหัวหมูด้วยทุกคน โอเคฮะ เราหลบก่อน เราหลบก่อน เขาไม่เห็นรอยเลือด เอ้า หิวให้หน่อย ก็เอากลับมากลับมา เออ เอาเอาเรานี่ว่า รอดตัวไปฮะ ข้ามเลยเนาะ ปึ๊บ ไม่โดน เฮ้ย เฮ้ย เอาทำไมยังอยู่วะ นึกว่าจะฉีกไปแล้วฮะ ดื้อเปิดกล่องเฉยเลย แต่ก็ดีนะทุกคน เมื่อกี้ถ้าไม่มีเขาอยู่นี่เราล้มแล้วนะ
Thank you.
เราพับไม้ไปแล้วไง กลับมาเหรอ เอ้า โอ้ตายแผลแตก มีหัวหมูด้วยทุกคน เอ้า นี่ก็อยู่นี่ ดูเหมือนไม่กลัวกันเลยฮะ โอ้โห ฮิวใหม่หมดเลย เฮ้ย บูน ไปตรงบูนดีกว่าฮะ ตัวนี้ปล่อยไปก่อน ดูแล้วเขาชำนาญการ อ้าว วิ่งมาสักไกล นึกว่าบูนฮิวฮะ เป็นบูนลบรอยเท้าเนาะ แต่ก็ดีทุกคน แก้ แก้ทางน้องลินได้ดีเลย ถ้าน้องลินไม่เห็นรอยเท้าไม่มีเสียงเนี่ย เรียบร้อยฮะ หลงง่ายมาก โอเค ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราไปช่วยเขากันฮะ อ้าว ไม่เป็นไร มีคนช่วยแล้ว เราปั่นดีกว่า ยังไม่ได้ปั่นเลยทุกคน วิ่งไปวิ่งมาเนี่ยแหละ เฮ้ย อะไรแวบๆ เป็นน้องคิมุระฮะ เดี๋ยวผมไปหาน้องคิมุระดีกว่า ไป ไปเติม skill หน่อย เฮ้ย เฮ้ย โอเค ไม่ตามเรา นึกว่าจะโดนอีกแล้ว ขอเติมชาร์จหน่อยครับ ลุกลุกลุก โอเค ขอบคุณครับ ต้องเติมชาร์จทุกคน เราจะได้ไม่มีรอยเลือด แล้วก็รอยเท้า โอเค เรียบร้อยฮะ ตอนนี้ perk เราก็จะได้ทำงานด้วยฮะ perk ของน้องทอรี่ ไล่เป็นเดวิดอยู่เนาะ โอเค ติดสองเครื่องพร้อมกันเลยฮะ สวย พุ่งแรง แบบกบรอย สวยฮะ เอาไม้บัง เอาไม้บัง เอ้ยมาถูกเฉย โอ้เรามาตรงที่ไม่มีอะไรเลยฮะ เอาใจร้อน ไม่มีอะไรเลยทุกคน ดูแล้วล่วงฮะ ขอบคุณครับ ถูกต้อง สะดวกทุกคน แต่อย่าเจอฆาตกรเชียว ซวยเลยนะ หกสิบวิฮะ เลือดเต็ม เออ มีเสียง โอเค ไปเจอเดวิดเนาะ เปลี่ยนฮะทุกคน เปลี่ยน เปลี่ยน ตอนนี้ปั่นอยู่สองท่านเลย อ้าว เดวิดไม่ได้จุกเหรอ หนวดไม่กระดิกเลยฮะ เครื่องเสียงดัง เครื่องเสียงดัง ด้วยคน ด้วยคน จะเสร็จแล้วฮะ อ้าว แล้วน้องลินไล่ใคร น้องลินไล่ใครก็ไม่รู้ฮะ โอเค เดี๋ยวขึ้นไปช่วยเดวิดปั่นฮะทุกคน เราหายเจ็บพอดีด้วย โอเค ติดเป็นที่เรียบร้อยฮะ หนึ่งเครื่อง ตอนนี้เหลือเครื่องเดียวแล้ว กำลังไล่เป็นน้องคิมุระเนาะ มึงไง โอเค ไล่อยู่ฮะ เราเติมเลย จังหวะนี้ถ้าสวย เอาเจริญพร ขออภัย
Stupid.
อะไรอะกลับมาเหรอ เขาไม่ได้กลับ อ๋อ ไปจุดบูนทุกคน แจ๋วแจ๋ว สวยฮะ เฮ้ย คนนี้เจ็บ เฮ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว กำลังปั่นเพลินๆเลย รอก่อนฮะ เราเติมตรงนี้แหละ หวังว่าเพื่อนจะฉีกออกไป อ้าว ปุ่มมา อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้กดไม่ได้ กดไม่ได้ โอเค อ๋อ โดนหัวหมูมาฮะ เลยฮิวช้านิดนึง สวยครับ ตอนนี้ perk น้องทอลลี่ก็ใช้ได้แล้ว ชาร์จก็เติมมาหน่อยนึงแล้วด้วย
Oh, yes, Daddy.
เฮ้ย เอาอะไรมาปะเนี่ย เอามาฮะ ขอเอามาด้วยฮะ เฮ้ย แต่ว่าบูนกบร้อยทุกคน ไม่มีรอยเท้า แล้วก็ดับไปเป็นที่เรียบร้อย เออเออเดินตรวจเดินตรวจ โอ้โหเต็มเต็มฮะ ไม่เป็นไรเราพุ่งแรงอยู่แล้วไปแบบหายตัว นั่นไงเรียบร้อยฮะ ตรงนี้มีคนปั่นอยู่ฮะ สวัสดีครับ แตะที่นึงแตะที่นึง ขอบคุณครับ แล้วก็ปั่นต่อได้เลยทุกคน ไม่เสียเวลาฮิว ไล่เป็นน้องไลล่าอยู่เนาะ สวยครับ ค่อยๆไปทุกคนเดี๋ยวตกม้าตาย ไปจุกตรงไหนเอ่ย โหตรงนู้นเลยฮะ เดี๋ยวเราไปสับประตูก่อน แต่ประตูอยู่ไหนก่อน ไม่ใช่ฮะ โอ้ตรงนู้นเลยฮะตรงคนแขวน โอเคหายเจ็บพอดี ลุยฮะทุกคน มีเพื่อน standby ด้วย ถูกต้องครับแบบนี้ ถูกต้องถูกต้อง เอาแล้วสายเนียน เนียนฮะทุกคนเนียน นั่นแหละถูกต้อง นิดนึงนิดนึง อีกนิดเดียว เพื่อนอีกคนมาแล้วฮะ เอ้ยมาหาเรา หนึ่งแผลไปก่อน แล้วก็ช่วยเป็นที่เรียบร้อยฮะ เดี๋ยวเราไปรออีกประตูหนึ่งแล้วกัน เพื่อนเขาเห็นออร่าเราด้วย นี่นี่มาแล้วหนึ่งท่านมาแล้วหนึ่งท่าน รอดไหมเอ่ย ตอนนี้ตามเป็นน้องคิมุระฮะ เอ้ยเอ้ยเราเราฮิวเราฮิวเราฮิวไวกว่าฮะ ไวตรงไหนทุกคนหัวหมู เนี่ยนะฮะเจอหัวหมูมันมันฮิวช้าฮะ สวยฮะเพื่อนรอดแล้ว เอ้ยเอ้ยอันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอา เอ้ยแต่ทันอยู่ทุกคนเพื่อนบล็อกมีเพื่อนบล็อก สวยครับ รอดรอดรอด แตะโชว์ไปทีนึง ถูกต้องฮะรอดหมด โอเค mission complete ครับทุกคนและเช่นเคยสำหรับคนที่ดูคลิปจบแล้วชอบอย่าลืมกดถูกใจเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ